กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับผมคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีสองห้าหกแปดนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ห้าคู่เองนะฮะและเดี๋ยวผมหยิบมาฝากก็จะไปในรายการของพรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลาลิกาสเปนแล้วก็เดนมาร์กแซดลีกาเอ็นนะครับสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านกับเวสต์แฮมคู่ที่สองเวเดอร์เบเมนเปิดบ้านกับยูเนียนเบอร์ลินคู่ที่สามเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านกับปีซ่าคู่ที่สี่โซเซดาดเปิดบ้านกับเซบีย่านะครับและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายอาฮุสเปิดบ้านกับนอร์เจลแลนด์ แล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในวันนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะฮะโดยจะเป็นหน้าของคู่แรกนะครับหรือว่าคู่ลีดเปิดบ้านกับเวสต์แฮมนะครับผมสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับและก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะฮะหรือว่าเวลาตีหนึ่งตรงสามารถส่งหลักฐานมาในลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมและส่วนท่านใดนะครับผมที่ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนของแนวทางฟุตบอลนะครับก็สามารถทักเข้ามารับทีเด็ดไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเดี่ยวบอลคู่หรือว่าบอลสเต็ปนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดที่สงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมมาเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะฮะฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผลการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะฮะเราก็ไปลุยกันเลยครับ แล้วก็สำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านจับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งลีดนะครับที่ครึ่งเมตรแล้วก็ราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิกรีจุดห้าส่วนกระแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านลีดตอนนี้เขาอยู่ในลำดับที่สิบหกเลยนะครับแข่งไปแปดครั้งชนะสองเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปเจ็ดเสียสิบสามเก็บมาได้อีกแปดแต้มเลยนะครับซึ่งทางฝั่งเวสต์แฮมเองนะฮะตอนนี้พวกเขารั้งท้ายในลำดับที่สิบเก้าเลยนะครับผมแข่งไปแปดครั้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หกยิงไปหกเสียไปสิบแปดเก็บมาได้อีกเพียงแค่สี่แต้ม Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้นะครับก็เจอถึงเจ็ดครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมเองนะครับที่ชนะไปได้ถึงห้าครั้งเสมอหนึ่งลีดชนะไปอีกหนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลีดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเลยนะครับเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้ก็วิ่งมาได้ถึงสี่ครั้งและก็จบเกมสุดไปอีกสี่ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับเบอร์รี่มานะครับที่สองต่อศูนย์แล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดมานี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกเจ็ดครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตู สองจุดสอง ลูกต่อเกม สิบ เกมมานี้ก็วินมาได้ถึง สอง ครั้ง จบเกมสูงปีแปดครั้งนะครับ โดยนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปด้วยนะครับผมที่สองต่อศูนย์ สำหรับฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านลีดนะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง แถมยันเสมอไปอีกสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชนะเอเวอร์ตันที่ หนึ่งศูนย์ เสมอนิวคาสเซิลไปอีก ศูนย์ศูนย์ เสมอบอร์นมัธไปอีก สองสอง และก็แพ้กับสเปอร์ที่สองต่อหนึ่งซึ่งทางฝั่งเวสต์แฮมเองนะครับฟอร์มนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้วูฟแฮมตันนะครับที่ สามสอง ในศึกของ อี เอฟ แอล นะครับต่อมาก็สามารถชนะฟอเรสต์ที่ สามศูนย์ เสมอเอเวอร์ตันไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้อาร์เซนอลที่ สองศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านลีดนะฮะไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แถมตอนนี้ตัวเจ็บข้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายเองนะฮะแล้วก็จะเป็นอันดาวิลฟรีดยอนโตนะครับผมที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าแจ็คแฮร์ริสันโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับเบรนแดนอารอนสันแล้วก็ชอนลองสตาฟแล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮมก็เหมือนกันเลยนะฮะไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแถมตอนนี้ตัวเจ็บข้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายนะครับผมแล้วก็จะเป็นหน้านิคลาสฟูลครุกแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าคอลัมวิลสันจาร์ลอตโบเวนนะครับลูคัสปาเกตาแล้วก็คีซิเซโอซัมเมอร์วิลนะฮะ สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านลีดนะฮะยังไงนัดนี้พวกเขาต้องเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองให้ได้เลยนะครับซึ่งเทียบกันตามปอนต่อปอนแล้วนะฮะทางฝั่งของลีดก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าทางฝั่งเวสต์แฮมอยู่พอสมควรเลยนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มสามนัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้จะยังหาชัยชนะไม่เจอก็ตามนะฮะแต่ว่าฟอร์มในบ้านถือว่าค่อนข้างจะดูน่าไว้ใจมากๆเลยนะครับโดยสิบนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แถมเป็นนัดที่เปิดบ้านแพ้สเปอร์อีกด้วยนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาก็สามารถยันเสมอกับบอร์นมัธที่ สองสอง แล้วก็เสมอนิวคาสเซิลไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สำหรับทางฝั่งเวสต์แฮมเองนะรายนี้ถือว่าค่อนข้างจะอาการหนักเลยนะครับห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อมาหน้าของลีดนะครับผมที่ครึ่งเมตร เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะโดยจะเป็นหน้าเวเดอร์เบเมนเปิดบ้านจากยูเนียนเบอร์ลินในเวลาตีหนึ่งครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของเบเมนนะครับต่อที่ปปาตะกลมแล้วก็ราคาสองไหลแค่ไปหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับณปัจจุบันครับผมจะบ้านเบเมนตอนนี้พออยู่ในลำดับที่สิบสองเลยครับแข่งไปเจ็ดครั้งชนะสองเสมอสองแพ้สามยิงไปสิบเอ็ดเสียไปสิบหกเก็บไปได้แปดแต้มซึ่งทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่เก้าเลยนะครับแข่งไปเจ็ดครั้งชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามยิงไปสิบเอ็ดเสียไปสิบสี่เก็บไปได้อีกสิบแต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึง สิบ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับที่ชนะไปได้ถึง หก ครั้งเสมอ หนึ่ง เบเมนชนะไปอีกเพียงแค่ สาม ครั้ง แถมนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเบเมนนะฮะที่สามารถบุกมายันเสมอไปได้นะครับที่ สองสอง และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบเมนนะครับพวกเขาก็ชนะไปได้ถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แพ้ไปอีก หก ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตู สอง ลูกต่อเกมเลยนะครับแถม สิบ เกมมานี้ก็บุกมาได้ถึง สาม ครั้ง จบเกมสูงอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอกับไฮเดนเฮลมานะครับที่ สองสอง แล้วก็ทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะฮะฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึง ห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมนะครับผม สิบ เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง สี่ ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบกลักบักไปนะครับที่ สามประตูต่อหนึ่ง และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเบเมนนะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้ง โดยที่มีแพ้อูดิเนเซ่ไปนะครับที่ สองหนึ่ง เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปอีก สามสาม แพ้ไฟส์บวกไปอีก สามศูนย์ แล้วก็สามารถชนะซังเปาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับฟอร์มนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโดยที่มีชนะแฟรงก์เฟิร์ตที่ สี่สาม แพ้เลเวอร์คูเซ่นไปอีก สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะ เอฟ เอส วี ลุคเคนวาไปนะครับที่ สามศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านเบเมนนะฮะตอนนี้ตัวเจ็บฮาสตองของพวกเขาก็จะมีประกันถึงห้ารายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเฟลิกอากูดิคลาสตาร์กโอลิเวียดิมองมิเชลไวเซอร์นะครับแล้วก็มักซิมาเลียนวูเบอร์นะฮะแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อดาวมาโกกรูนะครับซามูเอลเอ็มบันกูล่าแล้วก็คาเมลอนปูเอตาสส่วนฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับตอนนี้ตัวเจ็บฮาสตองของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่รายเดียวเองนะฮะโดยเฉพาะหน้าโรเบิร์ตสคอปนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าอิลยาสอันซาอันเดอิลิสแล้วก็ทีมสลาเกอร์ สำหรับทางฝั่งทีมแห่งยูเนียนเบอร์ลินนะผมก็มองว่าพวกเขายกความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับและแถมฟอร์มของพวกเขาในตอนนี้นะฮะที่สี่นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับผมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านเวเดอร์เบเมนนะฮะก็เหมือนว่าจะยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะครับแถมค่อนข้างที่จะขาดความสม่ำเสมออยู่พอสมควรนะฮะและบอกกันว่านัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมคือการที่บุกไปยันเสมอกับทางด้านไคเฮลมาอีกด้วยนะครับผมที่สองต่อสองซึ่งเป็นทีมรองโบอีกด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมรองไปหน้าของยูเนียนเบอร์ลินนะครับที่ครึ่งเมตร เรามาต่อกันคู่ที่สามเลยครับผมในศึกของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับโดยจะเป็นหน้าเอซีมิลานเปิดบ้านจากปิซ่าในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของ เอ ซี มิลานนะครับต่อที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนราคาสองก็ไหลขึ้นไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตร โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานตอนนี้พวกเขานำโด่งมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับแข่งไปเจ็ดครั้งชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงไปสิบเอ็ดเสียสี่เก็บมาอีกสิบหกแต้มแล้วก็ต้องฝั่งปริซ่าเองนะครับผมตอนนี้พวกเขารั้งท้ายในอันดับที่ยี่สิบเลยนะครับหรือว่าเป็นบ๊วยของตารางนะฮะโดยการแข่งไปเจ็ดครั้งยันเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปเพียงแค่สามเสียไปอีกสิบเก็บมาได้อีกเพียงแค่สามแต้มเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะ Head to Head ก็ยังไม่มีนะครับผมงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานก่อนนะครับโดยสิบนัดล่าสุดมานี้ เอ ซี มิลานชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านชนะฟีออไปนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งซึ่งทางฝั่งปิซ่าเองนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแถมยังเสมอถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึงสามครั้งเองนะครับผมแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สองครั้งโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเวโรนาไปอีกด้วยนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานนะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาชนะไปสี่ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ ชนะเลเช่ที่ สามศูนย์ ชนะนาโปลีที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะฟีออที่สองต่อหนึ่งซึ่งทางฝั่งปิซ่าเองนะครับฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาเหมาแพ้ไปสามครั้งรวดเลยนะครับโดยจะมีแพ้นาโปลีที่ สามสอง แพ้โตริโนไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับโบโลญญาไปอีก สี่ศูนย์เลยนะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวฟอร์มเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานเองนะครับผมตอนนี้ตัวเจ็บคาสต็อกถือว่า มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเปวิสเอสตูปิยานอาเดียงราบิโออาดอนยาชารีนะครับรูเบนลอฟตัสซิกแล้วก็คริสเตียนพูลิซิส แล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับข้างนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นชื่อหน้ายูซุฟโฟฟาน่านะครับลูก้าโมริตสโมเอเล่ลิชชี่นะครับผมลาฟาเอลเรอัลแล้วก็ซานติอาโกคิเมเนสส่วนทางฝั่งปิซ่านะครับตอนนี้ตัวเจ็บคาสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่สามรายเองนะครับแล้วก็จะเป็นด้ามาริโอสลูซูอาร์ดี้นะครับคาวินสเตงแล้วก็โตมัสเอสโตเวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเขาก็จะได้ตัวด้านของเอลิซาตูเร่นะครับที่พ้นโทษแบนสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของมาริโอสมารินเมดี้เลลิสเอเบเนเซอร์อาคินซามิโนนะครับสเตฟานโนโรเมโอแล้วก็เอมบาร่าเอนโซรานะครับ ตอนนั้นทางฝั่งของเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานนะครับผมเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยที่ผลงานเจ็ดนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็ยังไม่แพ้อีกด้วยนะครับผมชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนผลงานในบ้านนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่ต่างเลยนะครับแต่นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับซึ่งในฝั่งของปีซ่าเองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมโดยฟอร์มสิบนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะที่แปดนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้า เอ ซี มิลานนะครับที่หนึ่งเมตรครึ่ง เรามาต่อกันคู่ที่สี่เลยนะครับผมในศึกของลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับเปิดบ้านจับเซบีย่าในเวลาตีสองตรง แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโซเซดาดนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองก็ไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ปลายกลมนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านโซเซดาดนะฮะตอนนี้พวกเขาลังท้ายลำดับที่สิบแปดเลยนะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปอีกห้ายิงไปแปดเสียไปสิบสามนะครับแล้วก็เก็บมาได้อีกเพียงแค่หกแต้มเองนะฮะซึ่งทางฝั่งของเซบีย่านะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ลำดับที่เก้าเลยนะครับผมแข่งไปเก้าครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสี่ยิงไปสิบหกเสียไปสิบสี่เก็บมาได้อีกสิบสามแต้มเลยนะครับ เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสิบห้าครั้งเลยนะครับผมโดยจะเป็นทางฝั่งเซบีย่าที่สามารถชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งเสมอสี่แล้วก็โซเซดาสามารถชนะไปอีกเพียงแค่สี่ครั้งโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเซบีย่านะฮะที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้นะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเราดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโซเซดาดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเสมอสามและก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเองนะครับผมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้ก็วิ่งมาได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมสูบอีกสามครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปเยือนเสมอกับเซลตาบีโก้นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของเซบีย่าเองนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูบอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้มายอก้าไปครับที่สามประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนฟอร์มในบ้านของชาวบ้านโซเซดาดนะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงสองครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้เรียลมาดริดที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะมายอก้าไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับราโยไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะโอซาซูน่าที่ สองศูนย์ ส่วนฝั่งของเซบีย่านะครับผมผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไปสามครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะคิโลนาที่ สองศูนย์ ชนะอาราเบสไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะราโยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านโซเซดานะครับตอนนี้ก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกเพียงแค่รายเดียวเองนะฮะโดยจะเป็นหน้าออรี่ออสการ์สันนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้ามิเกลโอยาคาเบาบราอิสเมนเดสนะครับอันเดบาเรเนเซียและก็เซกิโอโกเมสนะครับผมส่วนฝั่งของเซบีย่าเองนะฮะตอนนี้ตัวเจ็บคาสต็อกของพวกเขาก็จะมีประกันถึงสามรายเลยนะครับผมโดยจะเป็นหน้าเซซ่าอัสปิลูเกตาดองกี้เนอันซูนะครับแล้วก็อัลฟอนกอนซาเลสแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าไอแซคโรเมโรลูเบนวากัสนะครับแล้วก็ชิลริวโซนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมว่าฝั่งทีมงานเซบีย่าพวกเขาดูดีเกินกว่าที่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับและแถมผลงานชนะล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับผมชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทางฝั่งของเจ้าบ้านโซเซดาเองนะก็ถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ที่ฟอร์มเสียล่าสุดมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับผมเสมอไปอีกสามแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับและถ้าเรามาเทียบภาษีกันตอนนี้นะครับทางฝั่งของเซบีย่าค่อนข้างจะดูดีเกินกว่ามากๆเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมรองไปหน้าของเซบีย่านะครับผมที่ ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่ห้าของเรานะครับก็จะไปสื่อของเดนมาร์กแซนเลกาเอ็นโดยจะเป็นหน้าอาร์ฮุส เอ จี เอฟ นะครับเปิดบ้านฉับนอร์ทเจลแรนในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งอาร์ฮุสนะครับต่อที่ จุดเจ็ดห้า แล้วก็ราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตรนะครับส่วนกระแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านอาร์ฮุสตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงเลยนะครับแข่งไปสิบสองครั้งชนะแปดเสมอสามแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งยิงไปยี่สิบหกเสียไปสิบสามเก็บมาได้อีกยี่สิบเจ็ดแต้มเลยนะครับส่วนฝั่งนอร์ทเจลแรนนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับ top ห้าเลยนะครับผมแข่งไปสิบสองครั้งชนะหกแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งยิงไปสิบเจ็ดเสียไปสิบเก้าเก็บมาได้อีกสิบแปดแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังที่พบกันมานะครับผมก็เจอไปถึงสามสิบสามครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งนอร์ทเจลแรนที่ชนะไปถึงสิบสามครั้งเสมอแปดอาร์ฮุสสามารถชนะไปอีกเพียงแค่สิบสองครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอาร์ฮุสนะฮะที่สามารถบุกไปเบียดชนะมาได้นะครับที่สองต่อหนึ่ง และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์ฮุสนะครับผมสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับพวกเขาชนะไปถึงเก้าครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่บุกไปเยือนเสมอกับบอนบี้มานะครับที่สามประตูต่อสามแล้วก็ทางฝั่งนอร์ทเจลแรนนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงหกครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านชนะแรนเดอร์ไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านอาร์ฮุสนะครับสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไปสี่ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเวเจลหนึ่งศูนย์ชนะเฟเดริเซียไปได้อีก สี่หนึ่ง ชนะบอลพี่หนึ่งศูนย์แล้วก็สามารถชนะชิลแคร์บอกที่ สามหนึ่งเลยนะครับส่วนฝั่งนอร์ทเจลแรนนะฮะผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชนะโอเดนเซ่ที่ สองหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับแรนเดอร์ที่ สามศูนย์ ชนะโคดิ้งมาได้อีก สองศูนย์ นะครับแล้วก็สามารถชนะเวเจลได้ สามศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านอาร์ฮุสนะฮะก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบงมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของโทเบียสเบสนะครับพอเชคมอร์เทนเซนแล้วก็คริสเตียนอาร์นสตัตนะครับผมส่วนทางฝั่งนอร์ทเจลแรนนะครับผมสำหรับนัดนี้จะไม่เชื่อหน้าของยาเรียบยิเลงยี่นะครับผมเนื่องจากสะสมใบเหลืองของโควต้านะครับและตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าโอราโซบัคเคนนะฮะอเล็กซานเดอร์ลินนะครับผมแล้วก็ปรินซ์อโมอาโกนะครับผม อย่างไรสำหรับคู่นี้นะทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์ฮุสนะครับผมก็มองว่าเขาน่ากินนิ่มมากๆเลยนะครับและบอกกับว่าฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะฮะโดยเก้านัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับผมชนะไปถึงแปดครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งและบวกกับว่าตอนนี้บอลขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยนะฮะแล้วก็ทางฝั่งนอร์ทเจลแรนเองนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าสำหรับนัดนี้นะฮะพวกเขาต้องออกไปเยือนกับทางด้านของจ่าฝูงนะครับผมก็มองว่าน่าจะรอดยากอยู่พอสมควรนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของอาร์ฮุสนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเช่นเคยนะครับสำหรับคู่แรกผมต่อหน้าของลีดนะฮะที่ครึ่งเมตรคู่ที่สองครับลองมาหน้าของยูเนียนเบอร์ลินที่ครึ่งเมตร และคู่ที่สามต่อ เอ ซี มิลานไปอีกหนึ่งเมตรครึ่งคู่ที่สี่ลองเซบีย่าไปอีกครึ่งเมตรและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับต่ออาร์ฮุสไปอีกครึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเที่ยวกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ